กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน เพลงเอ๋ยจงแซ่สอน สู่พฤกษ์พงดงดอน กล่อมสิงคอนทั่วขุนเขา เสียง <laughs> อะไร แปดรอบครับสำหรับเพลงนี้ <laughs> จำเนื้อไม่ได้ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ Mulberryเขาตาเที่ยง at นครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนครับ มาอีกแล้ววันนี้วันนี้มาด้วยความดกเหมือนเดิมนะยังดกไม่จาง <laughs> อ่านะครับวันนี้ก็กลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับน้าหนวดก็พาเพื่อนๆมาดูหม่อนตอนนี้ดกมากๆนะออกดอกออกผลดกทุกต้นเลย นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยน้าหนวดก็ มาเด็ดยอดด้วย นะครับเด็ดยอดเพื่อ อ่าเป็นการ ส่งน้ำเลี้ยงของหม่อนของเราเนี่ย นะฮะไปเลี้ยงผลของเขา นะครับ ไปเลี้ยงผลของเขาแล้วก็เป็นการ สร้างตาในการ ทำผลรุ่นต่อไป นะฮะ อ่ะวันนี้เนี่ยไม่ได้มาหัวข้อของการลิดใบเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็ น่าจะคุ้นชินแล้วเรื่องของการลิดใบนะเพราะว่า ไอ้ไม่ใช่ลิดใบเรื่องของการเด็ดยอดเนี่ยนะครับเพราะว่าน้าหนวดเนี่ยทำ แนะนำบ่อยอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของหม่อนที่ติดผลใหม่ๆแล้วเราต้อง เด็ดยอด อ่าเด็ดยอดออกเพื่อไม่ให้ไม่ไม่ให้เขากลายเป็นกิ่งกระโดงนะครับ เดี๋ยวจะตัดกิ่งนี้ก่อน แต่วันนี้เนี่ยน้าหนวดจะมาเกี่ยวกับเรื่องราวของ การให้น้ำในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามีพี่ๆน้องๆเนี่ยถามกันมาเนี่ยเยอะมาก นะครับว่า ช่วงที่หม่อนติดผลแบบนี้เราควรจะให้น้ำอย่างไร นะครับ ควรจะให้น้ำอย่างไรถ้าสังเกตหม่อนที่ ติดผลในแปลงของน้าหนวดเนี่ยนะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่เรามาถ่ายทำเนี่ย นะฮะก็ จะเห็นน้าหนวดเนี่ย เปิดน้ำให้ตลอด นะครับเอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะฮะหลังจากช่วงที่ เราริดใบเสร็จปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะครับ นะฮะ ริดใบเสร็จปุ๊บพอ ใส่ปุ๋ยปั๊บเนี่ย ก็ ให้น้ำเลย นะฮะลิดใบเสร็จปุ๊บใส่ปุ๋ยปั๊บ ก็ให้น้ำเลยตั้งแต่บัดนั้นเลยนะครับและทีนี้ก็จะมีคำถามถามต่อมาว่า แล้วเราจะหายให้เนี่ยไปจนถึงช่วงไหน อ่าอันนี้สำคัญ นะครับเป็นประเด็นสำคัญที่หลายคนถามมาว่าแล้วเราจะให้ไปจนถึงช่วงไหนอะนะหนวดนะครับสำหรับเรื่องของน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยนะครับก็คือการให้น้ำในช่วงนี้น่ะเอาเป็นว่าเนี่ยนะฮะ สรุปง่ายๆก็คือเราอย่าให้เขาขาดน้ำในช่วงที่เขา ติดผล นะครับเพราะว่าถ้าเขาขาดน้ำเนี่ย ผลของเขาเนี่ยจะร่วงนะครับ ผลจะร่วง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือ ต้องให้น้ำทุกวันถ้าไม่ทุกวันก็คือเราเราให้อ่าวันเว้นวันหรือว่า วันเว้นสองวันก็ได้แต่ว่าเราต้องอัดให้เขาเนี่ยให้เต็มที่ นะฮะต้องอัดให้เต็มที่นะครับอัดให้เต็มที่ก็หมายความว่าก็คือ อย่าให้ใบเขาเหี่ยวเด็ดขาดในช่วงที่ติดผล นะครับมันมันมันจะส่งผลไปถึงลูกของเขาทีนี้เราจะให้ไปจนถึงเมื่อไหร่ นะครับเราก็จะให้ไปจนถึงช่วงที่ เก็บผลผลิตหมด อ่าแต่ทีนี้ของน้าหนวดเนี่ยนะครับเวลาช่วงที่ผมเก็บผลผลิตเหมือนวันนี้ผมมาเก็บผลนะครับวันนี้ผมก็จะงดให้น้ำ อ่า นะฮะสมมติว่า อ่าเอาเป็นว่า พรุ่งนี้เราเก็บผลดีกว่าเนาะพรุ่งนี้เราจะจะไปเก็บผลเนี่ย วันนี้เราเริ่มงดเลยนะฮะแล้วเราเก็บผลเสร็จพอเราเก็บผลเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับพอเราเก็บผลเสร็จปุ๊บเราก็ให้น้ำต่อได้เลย นะฮะจนกว่าเราจะเก็บผลผลิตของเราเนี่ยจนหมด นะฮะพอเราเริ่มเก็บผลผลิตหมดทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราให้น้ำเพื่อเป็นการเลี้ยงลำต้นไว้เฉยๆนะครับเลี้ยงลำต้นเลี้ยงตาเลี้ยงใบของเขาไว้เฉยๆนะฮะไม่ไม่จำเป็นต้องต้องให้ถี่ให้ให้ประจำนะแค่อ่าอย่าให้ต้นเขาเหี่ยวเฉยๆนะครับ เนี่ยฮะวิธีการให้น้ำที่น้าหนวดให้นะครับ เนี่ยเหมือนวันเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมเปิดให้อ่าสามสามสี่แถวสี่แถวนี้นะครับ นะฮะทีนี้วันนี้ผมก็งดสี่แถวนี้ผมก็เปิดให้สี่แถวโน้น นะครับอันนี้เราก็มีช่วงแบ่งนะฮะช่วงแบ่งก็คืออ่าแบ่งไปแปลงบนบ้างนะครับแปลงนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณสองวันนี้อยู่ได้เลยนะครับเราเปิดเต็มที่เราก็จะเว้นไว้สองวันเลยนะฮะ นี่ดูนกกิน <laughs> นกนกก็ไม่รู้จะไปกินที่ไหนเนาะก็ผมสงสารนกเนี่ยผมพูดไปพูดมาเนี่ยก็คือผมปลูกไว้เนี่ย นะครับก็คือเราเอาเป็นว่าถ้าเรา เอาทันเราก็เอานะครับถ้า อ่ายังไงเราก็แบ่งให้เขากินนะครับ ถึงเราจะไม่ได้ผลผลิตแต่ว่าเราก็ได้บุญเออเราอย่างนี้นะของเราเนี่ย นี่นะครับ ผลดกมากนะฮะเป็น ให้ผลผลิตดก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ปลูกก็ไปหามาปลูกซะ ดกๆแบบเนี้ยนะ ถ่ายรูปนิดนึง นะครับโอเคเอาเป็นว่าเคลียร์นะฮะเรื่องของอ่าการให้น้ำหม่อนในช่วงนี้นะครับ นะฮะก็คือพอเริ่มใส่ปุ๋ยย้ำอีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่ง เริ่มใส่เอ่อเริ่มลิดใบเสร็จปุ๊บพอใส่ปุ๋ยปั๊บใส่ปุ๋ยปั๊บก็คือให้น้ำเลยนะครับให้น้ำให้อย่างไรก็ได้แต่อย่าให้ใบเขาเหี่ยวหรือว่าอย่าให้ผลเขาเหี่ยว แบบนี้จะง่ายกว่าเนาะนะครับเราให้แบบใดก็ได้ช่วงนี้ให้ไปเลยน้ำนะฮะมันไม่มีผลกับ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 รสชาติเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้งแต่ว่าถ้าถ้าท่านที่อยู่ในใน ในพื้นที่หน้าฝนเนี่ยก็ก็คนละอย่างกันนะครับพื้นที่หน้าฝนก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำอยู่แล้ว <laughs> นะครับเพราะว่ามันมีฝนอยู่แล้วใช่ไหมครับ นะฮะแต่ช่วงที่พื้นที่เหมือนแถวโซนภาคอีสานภาคเหนือเนี่ย นะครับที่ช่วงนี้เริ่มแล้งแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถจะ ให้น้ำได้ตลอดเลยนะถ้าน้ำเรามีเพียงพอแต่ถ้าน้ำเรามีไม่เพียงพอนะครับเราก็ให้ อ่าให้พอเลี้ยงใบของเขาไม่เหี่ยว นะฮะเลี้ยงใบของเขาไม่เหี่ยวถ้าใบเขาไม่เหี่ยวผลเขาก็จะไม่ร่วงนะครับ นะเนี่ย ดูนะครับออกผลดก อ่าโอเคนะครับเดี๋ยว ยังไงวันนี้ น้าหนวดก็พามา ดูแล้วก็มา แนะนำเรื่องเกี่ยวกับการให้น้ำเดี๋ยวน้าหนวดก็จะไปลิดใบต่อเอ้ยไม่ใช่ลิดใบเด็ดยอดต่อนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับมีอะไรดีๆใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ทางข้อความก็ได้นะครับหรือว่าใต้เมนต์ก็ได้เดี๋ยวน้าหนวดจะจะมาตอบลงในคลิปให้เลยก็แล้วกันนะครับเพื่อมันจะได้ไม่ยาก นะเพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์อยู่นะฮะบางคอมเมนต์ก็ยังไม่ได้ตอบเลย นะครับก็ต้องขอขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ช่วงนี้งานมันเยอะนะครับงานเยอะตลอดนั่นแหละเพราะว่าเราทำ เราทำเอง ทุกสิ่งอย่าง <laughs> นะครับมันก็เลย อาจจะมีเวลาน้อยหน่อยหนึ่งเนี่ยดูนะครับจะออกผลเนี่ยดกทุกต้นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าออกต้นใดต้นหนึ่ง นะครับ หม่อน จะดก หนึ่งก็คือ เขา ได้รับแดดเต็มที่เขาได้อายุของเขานะครับแล้วก็ เรื่องของสายพันธุ์นะครับอันนี้คือความดกนะครับส่วนความสมบูรณ์ของผลก็ขึ้นอยู่กับการ ให้ปุ๋ยให้น้ำนะฮะวันนี้เดี๋ยวน้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ก่อนจากกันนะครับเดี๋ยวฝากช่องนิดนึงช่อง เกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น นะครับเป็นช่องที่น้าหนวดทำ มะเดื่อฝรั่งนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องของพี่ต้อมนะฮะต้อม ปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับ ช่องพี่ต้อมเนี่ยเป็นช่องที่ให้ ความรู้หลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำจุลินทรีย์ต่างๆหรือว่าการ ทำสารไล่แมลงนะครับที่ปลอดภัย นะครับไม่ไม่มีสารพิษสารเคมีตกค้างปลูกผักปลูกผักไว้กินที่บ้านเนี่ยนะครับไปดูช่องนี้เลย นะครับสนุกสนานบันเทิง นะฮะหรือว่าท่านที่ต้องการจะทำช่อง YouTube อะไรแบบนี้นะก็ไปสอบถามได้พี่ต้อมพี่ต้อมตอบทุกคอมเมนต์เลย นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยกันแล้วกันนะครับอ่าวันนี้ น้าหนวดลาทุกท่านไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจช่วงนี้เป็นหวัด เสียงอาจจะดีหน่อย <laughs> อย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต น้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ